สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รวย Channel นะครับผมสำหรับในคลิปนี้เป็นสูตร 3 ตัวบนตรงๆนะครับ ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่จะคำนวณให้ชมกันเป็นแนวทางของวันที่ 1 เมษายนปี 65 นะครับ ก่อนที่จะรับชมคำเตือนเหมาะสำหรับผู้ชมที่เข้าใจในสูตรแนวทาง และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ทีนี้เรามาเข้าในเนื้อหากันเลยนะครับ ก็จะคำนวณย้อนหลังให้ชมกันตั้งแต่งวดที่ออก 308 นะครับ ซึ่งเป็นสูตร 3 ตัวบนตรงๆนะครับ วิธีคิดหลักร้อยนะครับ เราจะใช้หลักพันนะครับบวกกันกับหลักร้อยบวกกับหลัก10บน2ครั้งนะครับ และสุดท้ายบวกกับ8คงที่อีกครั้งนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เลขเด่นหลักร้อยตัวเดียวนะครับ ต่อมาส่วนหลัก10บนนะครับ วิธีคิดใช้หลักแสนนะครับบวกกันหลัก หมื่นนะครับบวกกับหลัก ร้อยนะครับ บวกกับหลัก10ล้านนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นเราจะบวกเพิ่มอีก1แต้มนะครับ ซึ่งเราจะใช้เลขเด่น2เลขนะครับ ต่อมาส่วนหลักหน่วยนะครับ เราจะใช้หลักพันบวกกับหลักร้อยนะครับ บวกกับหลัก10ล้านนะครับ และสุดท้ายบวกกับ7คงที่อีกครั้งนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เลขเด่นตัวเดียวนะครับ ทีนี้เรามาบวกกันเลยนะครับ เริ่มกันที่หลักร้อยนะครับ4บวก3เป็น7 7บวกกับ0บวก0เป็น7 7บวกกับ8คงที่อีกครั้งนะครับ จะมีค่าเป็น5นะครับ7บวกกับ8คงที่นะครับ หลักร้อยนะครับ ตัวเด่นที่ได้นะครับนั่นคือ5นั่นเองนะครับ ต่อมาส่วนหลัก10ใช้หลักแสนนะครับบวกกันนะครับกับหลักหมื่นนะครับ9บวก4นะครับเป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9นะครับ9ตัวนี้นะครับ ให้เรานับเพิ่มอีก1นะครับ1แต้มนะครับเป็น0นี่นะครับ ต่อมาส่วนหลักหน่วยนะครับ นำ4บวก3เป็น7นะครับ7บวกกับ3เป็น0 0บวกกับ7คงที่ครั้งนะครับ ก็จะมีค่าเป็น7นะครับ ทีนี้เรา นำทั้ง3สูตรนี้นะครับมา จับคู่นะครับ ประกบเป็นชุดกันเลยนะครับ ชุดแรกนะครับเราก็จะได้ชุดเด่นนะครับ5 9 7นะครับ และ507นั่นเองนะครับ507เราก็มาดูกันนะครับเลขที่ออกถัดจาก308นะครับนั่นคือ597นะครับผลที่ออก597แบบนี้นะครับเราจะได้แบบนี้นะครับเป็นสูตรคำนวณตรงๆนะครับ ซึ่งเราเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับเป็นงวดแรก หลักร้อยนะครับเข้าที่ ตัวเด่น5นะครับในหลักร้อยหลัก10เข้าที่9นะครับ ส่วนหน่วยเข้าที่7นะครับ ใน2ชุดนี้นะครับชุดที่เข้า ก็คือชุดนี้นะครับ เนี่ยมันจะมาแบบนี้ตรงๆนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับงวดที่2เราจะหาหลักร้อยก่อนนะครับ หลักร้อยนะครับนำหลัก พันบวกกับหลักร้อยบวกกับหลักสิบ2ครั้งและสุดท้ายบวกกับ8คงที่นะครับ8บวกกับ5เป็น3 3บวก9เป็น2 2บวก9เป็น1 1บวกกับ8คงที่นะครับเป็น9นะครับ เด่นหลักร้อยตัวแรกนะครับ นี่ครับนั่นคือ9นะครับ ต่อมาส่วนหลัก10นะครับ0บวก9เป็น9นะครับ9บวกกับ5เป็น4 4บวกกับ5เป็น9นะครับ นี่ครับ9บวกเพิ่มอีก1นะครับเป็น0เนี่ย90นะครับเด่นหลัก10ส่วนหลักหน่วยนะครับ ใช้หลักพันนะครับ8บวกกับ5นะครับเป็น3 3บวกกับ5นะครับเป็น8 8บวกกับ7คงที่อีกครั้งนะครับ เป็น5นะครับ เราก็จะได้เลขเด่นนะครับหลักหน่วยตัวเดียวนะครับนั่นคือ5นะครับ ทีนี้เอามา จับคู่นะครับจับชุดเด่นนะครับ3ตัวบนตรงๆนะครับ ชุดแรกนะครับก็จะได้9 9 5นะครับและชุดที่2เราจะได้9 0 5นะครับแบบนี้นะครับ เรามาดูนะครับ เลขที่ออกถัดจาก597นั่นคือ905นั่นเองนะครับ เลขออก905นะครับ ซึ่งก็เข้าตรงๆนะครับเข้าตรงๆอีกแล้วนะครับ นี่เลยครับชุดที่เข้านั่นคือชุดที่2นั่นเองนะครับแบบนี้นะครับ หลักร้อยนะครับตัวเดียวนะครับเด่นตัวเดียว นี่เลยครับส่วนหลัก10เด่นตัวเดียวที่เนี่ยเด่น2เลขนะครับ90เข้าที่9นะครับ ส่วนหลักหน่วยเข้าที่5นะครับ ก็เป็นสูตร3ตัวบนตรงๆระยะสั้นนะครับ สูตรใหม่ นี่นะครับเราจะได้แบบนี้ สูตรนี้นะครับ2ชุดนะครับ2ชุดตรงๆนะครับ ก็เป็นสูตรวัดใจนะครับ ต่อกันเลยนะครับงวดที่3นะครับ หลักร้อยนะครับงวดที่3ครับเอามาบวกกันนะครับก็จะมี1บวกกับ9นะครับเป็น0 0บวกกับ0แบบนี้ครับ2ครั้งและสุดท้ายบวกกับ8คงที่นะครับ ก็จะได้หลักร้อยนะครับเด่นตัวเดียวนะครับนั่นคือ8นะครับ8ต่อมาส่วนหลัก10นะครับ นำ0บวกกับ6เป็น6 6บวกกับ9เป็น5 5บวกกับ0นะครับ เป็น5นะครับ 5ครับเพิ่มอีก1แต้มก็เป็น6เราจะได้5 6นะครับเด่นหลัก10ต่อมาส่วนหลักหน่วยนะครับก็นำ หลักพันนะครับบวกกับหลักร้อยนะครับ บวกกับหลัก10ล่างและสุดท้ายบวกกับ7คงที่นะครับ1บวก9เป็น0 0บวก0เป็น0 0บวกกับ7คงที่นะครับ จะได้เลขเด่นนะครับตัวเดียวนั่นคือ7นะครับเอามานะครับจับประกบนะครับได้เลยนะครับ ก็จะได้ชุดนะครับชุด3ตัวบนนะครับชุดแรกนะครับจะเด่น8 5 7นะครับชุดแรกชุด2นะครับเด่น8 6 7เลขที่ออกนะครับในงวดล่าสุดนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้เลยครับ เลขที่ออกถัดจาก905นั่นคือ867นั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับผลคำนวณนะครับ ของงวดนี้นะครับงวดล่าสุดหลักร้อยนะครับเข้าอีกแล้วครับเด่นตัวเดียวนะครับมาที่8ส่วนหลัก10เข้าที่ตัวเด่น6นี่ครับ หลักหน่วยตัวเดียวนะครับที่7ใน2ชุดนี้นะครับชุดที่เข้านะครับ นี่ครับชุดที่2นะครับที่เข้านะครับมาตรงๆนะครับ อยากมาตรงๆแบบนี้นะครับ ก็3งวดติดนะครับเป็นสูตรคำนวณย้อนหลังนะครับ3งวดติดซึ่งเป็นสูตรใหม่นะครับย้ำเป็นสูตรใหม่ เรามาลุ้นกันต่อนะครับในงวดที่4นะครับ ตรงกันกับงวดวันที่1เมษายนปี65นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ วิธีคิดหลักร้อยนะครับจะย้ำให้อีกรอบนะครับใช้หลักพันบวกกัน1ครั้งบวกกับหลักร้อย1ครั้งบวกกับหลัก10บน2ครั้งด้วยกันนะครับและสุดท้ายบวกกับ8คงที่อีกครั้งนะครับ ส่วนหลัก10นะครับใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่นบวกกับหลักร้อยนะครับบวกกับหลัก10ล่างนะครับ แบบนี้ครับ หลักหน่วยนะครับนำหลักพันนะครับบวกกันกับหลักร้อยบวกกับหลัก10ล่างและสุดท้ายบวกกับ7คงที่นะครับ หลักร้อยนะครับ7บวกกับ8เป็น5 5บวก6เป็น1 1บวกกับ6นะครับอีกครั้งนะครับเป็น7 7บวกกับ8นะครับ หลักร้อยงวดใหม่นะครับจะได้เลขเด่นที่5นะครับตัวเดียวนะครับ นี่นะครับ มาบวกกันนะครับค่าเป็น5นะครับ ส่วนหลัก10นำ7บวกกับ3เป็น0 0บวก8เป็น8 8บวก0เป็น8เด่นตัวแรกนั่นคือ8ให้เรานับเพิ่มอีก1แต้มครับเป็น9ครับ จะเลขเด่นหลัก10นั่นคือ8และ9นะครับ ต่อมาส่วนหลักหน่วยนะครับ นำ7บวกกับ8นะครับเป็น5 5บวกกับ0เป็น5 5บวกกับ7อีกครั้งนะครับ7คงที่นะครับก็จะมีค่าเป็น2นั่นเองนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับสำหรับงวดใหม่นะครับ ทีนี้เอามาประกบนะครับ ประกบเป็นชุดกันได้แล้วนะครับ ชุดเด่นชุดแรกนะครับเด่นชุดแรกก็จะมี นี่ครับชุดนี้ครับ582นะครับ และชุดที่2นะครับชุดสุดท้ายนะครับ เด่น592 592ซึ่งสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือเปล่านั้นสมาชิกต้องพิจารณาเอานะครับ ก็ระยะทางของสูตรก็ตามนี้เนาะ เดินมาได้3งวดติดนะครับ ระยะทางของสูตรนะครับ แบบนี้นะครับมันจะมาแบบนี้ตรงๆนะครับใน2ชุดนะครับอย่างน้อย1ชุดตรงๆนะครับ ก็ มาเป็นแนวทางให้ชมกันนะครับ รอผลกันนะครับ3ตัวตรงนะครับในงวด1เมษายนนะครับ เป็นสูตรคำนวณตรงๆนะครับ ก็ตามนี้เลยเนาะ เด่นชุดแรกนะครับ เนี่ยจะมี5 8 2และ592นะครับ เนี่ย เป็นสูตรวัดใจนะครับ ก็ พิจารณานะครับพิจารณาดูก่อนนะครับ วันที่1เมษายนนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับลุ้นกัน ก็ฝากไว้ที่2ชุดนี้นะครับ อาจจะมาต่อได้อีกหรือไม่นะครับ ก็ รอผลกันนะครับในงวดนี้นะครับ วิธีคิดก็ตามนี้เลยเนาะ ก็โอเคนะครับ ซึ่งในงวดนี้นะครับตัวนี้นะครับชอบส่วนตัวนะครับก็จะเน้นนะครับชอบส่วนตัวคือชุดนี้นะครับ582นะครับ582ครับ ถ้าถูกใจชุดนี้นะครับจากการตัวกลับไว้ด้วยก็ได้นะครับก็จะเล่นเป็น528ก็ถือว่าเด็ดนะครับ ก็ส่วนตัวนะครับก็ชอบ ที่ชุดนี้นะครับ หรือใครจะเลือกเสียงชุดนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เราเลยนะครับก็เอาไปพิจารณากันนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็อันนี้คำนวณย้อนหลังให้ชมกันครับซึ่งมัน มาแบบนี้ตรงๆนะครับ เนี่ย ก็ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ ทดลองนะครับทดลองเป็นงวดนี้นะครับเป็นงวดแรก เป็นสูตรทดลองนะครับ ก็ฝากไว้นะครับถ้าถูกใจข้อมูลนี้ แคปเก็บไว้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับและขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและขอบคุณทุกไลค์ที่ให้กันนะครับ ก็ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีและสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ